นี่ฝรั่งกิมจู ปลูกเองกินเอง ที่บ้านแม่ราชนิยมนนทบุรี วันที่ 13 เมษายน 2568 เก็บมากินที่กรุงเทพ นี่ผัก ดอกแคเก็บมาจากบ้าน แล้วก็ต้นไชยา แล้วก็ฝักกระเจี๊ยบ นี่อาหารที่กินทุกมื้อนะ เนี่ย กินทุกมื้อนะ ผักเนี่ย ฝรั่งนี่ก็ทุกมื้อ นี่ดูลูกกำบอกเลยเนี่ย สมบูรณ์มากเลยเนี่ย ฝรั่งนะกิมจูนะ ถ้ามันสมบูรณ์นะจะเป็นอย่างนี้ แล้วขอโทษเถอะ อร่อยสุดยอด เมื่อวานไปกินของตลาดนัด จืดสนิท จืดสนิทนะเมื่อวานไปกินมาของตลาดนัด ของผมนี่เข้มข้น นี่มะม่วง เอามาจาก ลาดนิยมนะ คุณรัตนา น้องหน่อย ชูยอด ข้าราชการอำเภอลาดบุญหลวง
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนั้นก็เป็นเหมือนกัน
ให้มาเมื่อวานนี้
ก็คล้ายๆกันวัดประดู่
นี่มะม่วง ให้มาเยอะกว่านี้นะเนี่ยมาโชว์แค่นี้
ของวัดประดู่ทรงธรรมที่ยังอยู่ในวัดประดู่ทรงธรรม
นี่มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4ซื้อมาจากบ้านน้าสนิทจานแบน กิโลละ20 บาท แล้วเขียวที่เวยไม่ได้ซื้อมาเลยเหรอ
ไม่ได้ซื้ออะ ที่บ้านเรามีก็เลยไม่เอามา
เขียวเสวยก็20
บอก25
20
25
ก็มันขาย6 โล 100
มันคิดแค่5 โล
ก็นั่นแหละก็มีโล20ไง5 โลอ่ะ5 โล 100อ่ะ มันชั่งมา6 โลนู่น
ตอนแรกมันบอกว่าโล25นะเขียวเสวย
เออมัน
ใส่รุ่นนี้มันลูกเล็กเขาบอก
ก็มันให้มาด้วยแหละ
เออให้ด้วยไงเก็บให้หมด
วันที่ 13 เมษายน 2568มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4เนี่ยฝรั่งกิมจู ไม่ต้องซื้อนะฝรั่งบ้านผมอะกินไม่ทันนะ มีอยู่ 4-5 ต้น ออกทั้งปี
โอ้ยต้นที่ทำใหม่อะนะลูกเต็มเลย
ก็นั่นนะเทศมัน
เมื่อไหร่จะเอาลงดินวะ
ก็ต้องรอหน้าฝนดิไปลงตอนนี้เดี๋ยวตายพอดี
เสียดายมัน เนี่ยลูกป้องๆนะเลยอะไม่ได้ยาวนะ
ตอน ตอนไว้ใหม่3 ต้น เดี๋ยวหน้าฝนจะเอาลงดิน ต้องทำหลุมต้องทำโคนให้ดี
ไอ้นั่นอะไรวะ
14 เมษายน 2568
เมื่อสักครู่เราบอกแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแอร์นอนทั้งวันนะหน้าร้อน
1 เมษาค่ะ
เขามีการซ้อมหนีแผ่นดินไหว
ใช่ค่ะซักซ้อมเสมือนจริง